พ่อเอ้ย
แม่นหยังอะลูกเอ้ย
หิวข้าวแล้วเด้อ
พ่อก็หิวคือกันเด้อ
ผัดกะหล่ำให้กินแน่
ผัดใส่ไข่เนาะ
ใส่หมูน้ำเนาะ
ลงโต
ลงโต เอาพ่อถือหมูน้ำตาลอีเปลี่ยนท่าเต้น
โอ้มื้อนี้มีเปลี่ยนท่าเต้นน้ำบ่
ฮันแหนว
พร้อมแล้วก็ จวด เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะเดี๋ยวให้เอาเครื่องปรุงเนี่ยใส่กับกะหล่ำไว้รอเลยโอเคบ่
โอเคจ้า
นี่จะแม่นเฮ็ดปากขึ้นโอเคจ้าดู
โอเคจ้า
<laughs> เอาซอสหอยใส่ลงไป ผงปรุงรส
น้ำปลาใส่ลงไป เอาอันที่หนูรู้จักนะ
<laughs> บอกดังหนูว่ายังเกาะ
เอาอันที่หนูรู้จักนะ
เอาอันที่หนูหูจักบ่อันนี้หนูหูจักบ่
รู้จัก
เอียง
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาลใส่ลงไป
ใส่น้ำตาลลงไป
ผงนัวใส่ลงไป
ผงนัวใส่ลงไปหูจักบ่ อันนี้อีหยังหูจักบ่นี่ ฮะหูจักบ่ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวใส่ลงไป
ใส่น้ำมันลงไป เอาหัดใส่ลูกพริกกระเทียม พริกกระเทียมเอาใส่ลงไป ซาเลย ได้กินง่ายบ่เนาะกู <laughs> ไปไหนมาเนี่ย เร็วกลับมาก่อน บ่ต้องย่าน ไข่3หน่วยแล้วนี่ให้หนัง ฮะ
ย่านเนาะ
ย่านแต่ ใส่กระหลำลงไปเฮ้ยเฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเอ้ยมา เยี่ยม เอาไปว่างไว้ โอ้ยหอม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  เฮ้ย ใหม่ซะเนาะ เร็วๆได้ลูก เร็วๆมันสิไหม โอ้โอเคบ่ใหม่บ่ใหม่ได้การดูได้การดู เดี๋ยวน้ำเข้าไปหน่อยนึง
พ่อหมูเด้
เฮ้ยฮะลืมหมู เขาลืมใส่หมูบ่ ว้ายลืมใส่หมู <laughs> ตายแล้วกระลำกูเอาเปื่อยกับเปื่อยเอา โอ้ยบ่ได้ใส่หมูแต่แรกยังคือบ่บอกพ่อ
สิหูติเนาะ
โอ้ย
มาแนวอืมหน้า คือบ่ลืม
แนวใดอันพ่อบ่ลืม
แนวโทนนั่นล่ะ
เมื่อเตี้ย โอ้อันนั้นมันสิลืมได้จังไดเนาะ ขาดเธอขาดใจได้นั่น
เฮ้ย
มีหืยพร้อม <laughs> เอา แล้วน้ำตาลเอาไปเสิร์ฟปูกับยาเด้อ
จ้า
อันนี้ จักของปูของยาล่ะให้น้ำตาลไปจัดการเอา
จานเหนียวให้ปู
จานนี้ให้ปูบ่ มันเป็นยัง
ตอนหมูมันใหญ่
ไม่บ่ติดข้อปูบ่
<laughs> เอาให้ยาก็ได้
เตี้ย เอา อันนี้ให้ยาเด้อ โอเคปะ
โอเค ของยาด้วยจ้า
จ้า
ของปูด้วยจ้า
จ้ากำลังหิวพอดีเลย
อันนี้ของน้ำตาลเด้อ
จ้าขอบคุณจ้า
<laughs> เอาซิมมึงเด้อ เบาดังๆ
แซ่
ปวดแล้ว <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมวนกรุ๊ปอย่างเดียวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย